ป้ามาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วรถไฟมาแล้วครั้งแรกของบ่าวพูที่สิได้ขี่รถไฟสายนี้นะครับเนาะ อ่า มาแล้วครับพี่ๆครับมาแล้วมาแล้ว นี่มาแล้วครับพี่ๆครับมาแล้ว มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บ่าวพูจะไปเปลี่ยนสายที่สำโรงครับ กราบสบายดีสบายดีนะครับเนาะ อ่ามื้อนี้บ่าวพูกะ มาอยู่ที่ สีลานหกนะครับเนาะ อ่าหลังจากที่บ่าวพู มานะครับเนาะบ่าวพูบ่ฮู้ว่า ตรงนี้มีรถไฟนะครับเนาะก่อนอื่นก็กราบสบายดีพี่ๆทุกคนนะครับเนาะ เอฟ ซี บ่าวพูที่ยังติดตามบ่าวพูอยู่นะครับเนาะก็ขอบใจหลายๆเนาะที่ยังเข้ามารับชมบ่าวพูนะครับเนาะนี่ มื้อนี้บ่าวพูก็ อยากให้เบิ่งนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวพูก็มาอยู่ที่ สีลานนะครับเนาะสีลานซอยหกนะครับเนาะอ่าตอนบ่าวพูมาบ่าวพูนั่งนั่งโบมานะครับเนาะ ซึ่งบ่าวพูบ่ฮู้ว่า อ่ารถไฟสายนี้นะครับเนาะ อ่าสายไหลนะครับเนาะแต่บาบ่าวพูสิลองนั่งเข้ากรุงเทพเบิ่งนะครับเนาะ อ่าตอนนี้บ่าวพูอยู่ต่างจังหวัดอ่าบ่ฮู้ว่าสายรถนี่ฮอดกรุงเทพหรือบ่นะครับเนาะว่า อ่าฮอดไสแน่นะครับ อ่าบ่าวพูมาเห็นนะครับเนาะ มาเห็นรถไฟสายนี้นะครับเนาะแต่ว่า บ่าวพูบ่ฮู้นะครับนะแต่บ่าวพูสิลองนั่งกลับนะครับเนาะ นั่งกลับจากสีลานนะครับ นั่งกลับจากสีลานนะกะบ่าวพูสิ จุดหมายปลายทางบ่าวพูสิไป นั่นนะครับ บ่าวพูจะไป กรุงเทพนะครับเข้ากรุงเทพเข้า แถวแถวประมาณเอ่อ สีลมนะครับเนาะอ่าหรือลุมพินีนะครับเนาะ อันนี้บ่าวพูมานะครับเนาะบ่าวพูบูหูนะครับนะ ตอนแรกบ่าวพูมาบ่าวพูบูหูเลยว่ารถไฟสายนี้มีนะครับเนาะ อ่าถ้าพี่ๆคนไหนรู้จักนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับเนาะถ้าใครอยู่ที่นี่หรือว่าใครเคยนั่งสายนี้นะครับเนาะก็ฝาก คอมเมนต์มาบอกบ่าวพูด้วยนะครับเนาะอ่าตอนนี้บ่าวพูก็ไม่ได้ใส่ไมค์ รบกวนเสียงนะครับเนาะเพราะว่าบ่าวพูไม่ได้เอามาด้วยนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนรู้นะครับเนาะก็ฝากบอกบ่าวพูด้วยนะครับเนาะเผื่อ บ่าวพูจะได้รู้กับพี่ๆนะครับเนาะถ้าใครรู้ก็หรือว่าพี่ๆคนไหนรู้ก็บอกบ่าวพูหน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวพูจะลองไปสถานีนะครับเนาะ เพราะว่าสถานีนั้นมันไกลนะครับเนาะบ่าวพูไม่อยากเดินอันนี้มันใกล้กว่านะครับเนาะบ่าวพูก็จะเดินไปนะครับ ไปดูกันนะครับนะว่า บ่าวพูจะนั่งไปถูกไหมนะครับ ไม่พี่ขอโทษผมกลัวน้ำมันเลอะ อ่าแท็กซี่เขาว่าผมอันนี้นะครับเนาะ นี่ครับอันนี้ไม่ใช่ทางด่วนนะครับเป็นทางรถไฟนะครับ รถไฟอันนี้นะครับ รถไฟสายนี้นะครับไม่มี ไม่มีเหมือนเป็นรางนะครับเนาะเขาจะมีแบบข้างๆนะครับที่โอมกอดเคลือบปูนไว้นะครับมันมันไม่เป็นรางนะครับ จะเป็นแบบสองเลนเลยนะครับ และรถไฟสายนี้เขา บ่าวภูก็ไม่มีให้ดูเนาะเดี๋ยวบ่าวภูจะหาภาพมาให้ดูนะครับพี่ๆทุกคน นี่แหละครับบ่าวภูจะพาพาพี่ๆทุกคนนะครับ นั่งนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะไปถามเจ้าหน้าที่เขานะครับเนาะว่า รถสายนี้ถึงกรุงเทพหรือเปล่าถึงไหนลงไหนอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวภูก็จะสอบถามเนาะ และถ้าใครรู้นะครับก็ฝากคอมเมนต์มาบอกทางช่องบ่าวภูด้วยนะครับ อันนี้ผมได้ข่าวว่า รถไฟสายนี้เขาเพิ่งเปิดใหม่นะครับอันนี้ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับเนาะ เพราะว่าบ่าวภูก็ไม่ได้ติดตามนะครับเนาะ แต่บ่าวภูได้ยินว่า เขาเพิ่งเปิดนะครับ นี่รถไฟสายนี้นะครับ ไม่รู้ว่า จะนั่งได้ไหมนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวภูจะไปนั่ง นี่แหละนะครับคือประเทศไทยนะครับ เขาลงทุนไปนี่เขา ถ้าสมมติว่าไม่มีคนนั่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าไม่มีคนนั่งนี่เขาจะได้ตังค์ไหมนะครับเขาจะได้ กำไรได้ทุนมาไหมครับอันนี้ก็ฝากถามพี่พี เอฟ ซี นะครับที่ดู เนี่ย แบบเขาสร้างแบบอลังการยิ่งใหญ่มากนะครับพี่ๆครับ ดูนะครับแบบ ไม่มี อะไรที่แบบ สุดยอดไปกว่านี้นะครับ สมมติว่าถ้าไม่มีคนนั่งนะครับ สมมุติว่าถ้าไม่มีคนนั่งนะครับหมายถึงว่า แล้วตังที่เขาลงทุน ตังที่เขา ก่อสร้างมาเนี่ยเขาจะได้ ถ้าเขาไม่ไล่ตังค์แล้วเขาจะทำยังไงนะครับ เขา นี่แหละที่บ่าวบ่าวภูก็งงเหมือนกันนะครับเนาะว่า ทำไมแบบสร้างอลังการ นะครับ แล้วก็แบบ แบบ มัน มันเหมือนไม่เหมาะสมนะครับที่จะสร้างแบบว่า โอ้ ที่จะสร้างแบบว่า เอ่อโดยไม่มีคนจะนั่งแล้วก็ไม่กลัวขาดทุนหรือว่าขาด อันนี้เหรอครับ อยากถามพี่ๆทุกคนนะครับเผื่อเป็นความรู้นะครับเนาะ ขนาด สุดยอดมากๆนะครับแบบรู นี่แหละครับพูดเยอะก็ไม่ได้นะครับพูดเยอะก็หาว่า อวยประเทศไทยนะครับ พอพูด พอพูดความจริงไปก็รับไม่ได้นะครับเนาะ มีคนบางกลุ่มนะครับ ว่าเยยประเทศไทย เอ่อหากินกับประเทศไทยนะครับ ผมใช่นะครับเพราะว่าผมพูดความจริงนะครับ ดูนะครับสร้าง แบบไกลมากนะครับ อ่าอันนี้ไม่รู้ว่าสาย สายสีเหลืองหรือเปล่านะไม่ใช่ หรือว่าสายสี สายสีม่วงอะไร อันนี้ผมบ่าวภูก็ไม่รู้นะครับเนาะก็ฝาก พี่ๆทุกคน บอกบ่าวภูด้วยนะครับ บ่าวภูไม่รู้จริงๆนะครับ วันนี้บ่าวภูมามั่วนะครับ มามั่วแล้วก็มาเห็นรถไฟแล้วก็ อยากรู้ว่า ไปทางไหน และก็ อยู่ทางไหนนะครับ บ่าวภูก็เลยอยากลองนั่งดูนะครับเนาะ ว่า มันจะ ไปถึงไหนนะครับบ่าวภูอยากรู้มากๆนะครับเนาะ นี่นี่มันเป็นแบบนี้นะครับพี่ๆโคตรสุดยอดเลยนะครับโอ้เกือบถ่ายไม่ทัน นี่แหละครับเป็นแบบนี้นะครับพี่ๆครับ มันไม่เป็นรังนะมันมันเป็นรังอยู่แต่ว่ามันมันวิ่งข้างๆนะครับมันวิ่งข้างปูน สุดยอดจริงๆนะครับ พี่ๆทุกคนน่าจะเห็นนะเมื่อกี้เนาะเห็นผ่านๆนะครับ เพราะว่าเขาวิ่งมานานสีหลานนะครับเนาะตอนนี้บ่าวภูก็อยู่สีหลานสองนะครับเนาะซอยสอง ตอนนี้บ่าวภูจะขึ้นสีหลานนะครับเนาะ จะขึ้นสถานีสีหลานนะ แล้วก็จะไปถามเจ้าหน้าที่เขานะครับ แล้วก็บ่าวภูก็จะไปถาม ถามเจ้าหน้าที่เขาดูนะครับป๊อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดคักแน่อี นี่นะครับ สาย ไม่รู้ว่าวิ่งไปไหนนะครับเนาะ น่าจะไปถึงกรุงเทพอยู่นะครับเนาะดูนะครับเขาจะเขียนบอกเลยนะครับ อ่าตอนนี้บ่าวภูจะไปลง อ่าจะไปสีลมนะครับเนาะศาลาแรงนะครับ บ่าวภูจะไป ศาลาแรงสีลมนะครับ แต่จะนั่งจากสายนี้ไปนะครับเราจะไปถามเจ้าหน้าที่นะครับเนาะ ว่าถึงไหนนะครับเนาะแล้วก็ ผมก็จะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับป้อคนสาง โมมีโคตรนะครับโมมีโคตรแต่คนสางมาแบบใหญ่ขนาดแบบโอ้โห บ่าวผู้เราจะอ่อนเด้อยากให้บ้านบ่าวผู้มีแบบนี้เด้ ป้อพี่ครับ ดูนะครับป้อ ความเจริญความแบบ ของประเทศไทยพูดอะไรไม่ออกเลยนะครับ อันนี้บ่าวภูอยู่ศรีหลานนะครับเนาะสถานีศรีหลานนะครับ ไม่รู้ว่าอำเภออะไรเมืองอะไรนะครับเนาะ ถ้าพี่ๆคนไหนรู้ก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาให้บ่าวภูด้วยนะครับ บ่าวภูไม่รู้จริงๆนะครับบ่าวภู มาถ่ายเข้าให้พี่ๆทุกคนได้ดูป๊อ ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะครับที่ ได้นั่งรถไฟสายนี้นะครับเป็นบุญของพวกเป็นบุญเป็นบุญของบ่าวภูมากๆบ่าวภูตื่นเต้นมากตอนนี้ครับ บ่าวภูตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกของบ่าวภู ที่จะได้นั่งรถไฟสายนี้นะครับ เคยเห็นแต่อยู่ในต่างประเทศนะครับ ตอนนี้ได้มาเห็นตัวจริงอยู่ที่ประเทศไทยนะครับเนาะ ถ้าพี่ๆคนไหนเคยมาก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ โอ้พี่น้อง มาพูดตื่นเต้นแห้งเบา บ่าวผู้ตื่นเต้นแห้งเบายังหมองนะครับ ถ้ามีไม่นะครับเนาะน่าสิเสียงมวนกว่านี้นะครับเนาะ บ่าวผู้บ่ได้เอาถือไม้มานับนะครับฝ่าวร้าย โอ้ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับที่ได้นั่งรถไฟสายนี้นะครับ ครั้งแรกของบ่าวผู้จริงๆนะครับ ปอทุกคน ครั้งแรกอีดีแล้วนะครับมา เดี๋ยวผมจะไปถามเจ้าหน้าที่นะครับเนาะ อันนี้ก็มีทุกจุดนะครับเนาะ นี่อันนี้ของหลับเพลิงนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวภูจะไปถามเจ้าหน้าที่ ครั้งแรกในชีวิตของบ่าวภูนะครับ พี่ๆทุกคนครับบ่าวภูดีใจมากนะครับ บ่าวภูดีใจแห้งนะครับ ป้า นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวภูจะไปถามเจ้าหน้าที่นะครับเนาะ อ๋อว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นอยู่ไหม ผมจะไป สีลมครับ
ไปสีลม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนขบวนที่สำโรงไปสายสีเขียวนะครับ
เปลี่ยนสายสีเขียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับเปลี่ยนไปสายสีเขียวที่สำโรงนะครับ
อะไรครับ
ไปเปลี่ยนไปสายสีเขียวที่สำโรงนะครับ
อ๋อครับสำโรงใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เท่าไหร่ครับ นี่บ่าวภูก็ถามเจ้าหน้าที่เขานะ เจ้าหน้าที่น่ารักมากเลย
เดี๋ยวผู้โดยสารไปเปลี่ยนขบวนที่อโศกอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อไป
อโศกใช่ไหมครับ อันนี้ถึงอโศกเลยใช่ไหมครับ
ไม่ถึงครับเดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนเป็นสายสีเขียวที่สำโรงนะครับแล้วก็ไปอโศกนะครับถ้าเปลี่ยนเป็นใต้ดิน
ครับ ใช่ครับ
ถนนแดง
สำโรง
อโศกสี่สิบแปดบาท
สำโรงแล้วก็ไปอโศกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ เพราะว่าไม่เคยนั่งครั้งแรกเลยครับ ครับพี่
มาที่สองบาท
ครับ นี่นะครับตอนนี้บ่าวภูก็ ไล่บัตรมาแล้วนะครับ อันนี้เขาบอกว่าให้ไปเปลี่ยนสายสี สีเขียว อยู่ที่อะไรล่ะ สำโรงนะครับ นี่แหละนะครับ ก็ครั้งแรกเลยนะครับ บ่าวภูตื่นเต้นมากนะครับพี่ๆครับ ถ้าให้บ่าวภูถ่ายนะครับ เจ้าหน้าที่น่ารักมากเขา เขาจะบอกเรานะครับ ทางแดกของบ่าวภูเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่บ่าวภูได้ถามเขาแล้วนะครับ อลังการยิ่งใหญ่มากเลยนะครับพี่ๆครับป้าพี่น้อง อันนี้น่าจะสายสีเหลืองมั้งนะครับเนาะ เส้นเหลืองสายสีเหลือง อันนี้ไปสำ ขอโทษนะครับไปสำโรงขึ้นทางนี้ใช่ไหมครับอ๋อครับขอบคุณครับ อันนี้บ่าวภูไม่ดูนะบ่าวภูก็ถามเขาเหมือนกันนะครับ อ๋อเป็นครั้งแรกของบ่าวภูด้วยที่ได้มานั่ง ตอนนี้ถ้าบ่าวภูไปไซมาไซ บ่าวภูกับสิฮูแล้วนะครับพี่ๆทุกคนเพราะว่าอ่าบ่าวภูมาคนเดียวนะครับเนาะ แต่บ่าวภูก็เรียนรู้ไปนะครับเนาะอยากรู้ว่าอ่าไปทางใดทางไหนนะครับเนาะ อันนี้ก็คือความ คือความ ภูมิใจ ของบ่าวภูมากๆนะครับครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่ได้เห็นทุกอย่างกะอยู่ในประเทศไทยนะครับ ทุกอย่างที่บ่าวภู มีประสบการณ์มีความรู้นะครับเนาะกะ จากประเทศไทยจาก คนไทยนะครับ นี่คือ สุดยอดของบ่าวภูแล้วนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดมักคลิปบ่าวภูนะครับเนาะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าผู้ใด ผู้เรื่องเล่าวเกี่ยวกับสถานีรถไฟหรือว่ารถไฟสายนี้นะครับเนาะ ก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับ บรรยากาศภายในรถนะครับ อันนี้บรรยากาศภายในรถเด้อนะครับพี่ๆทุกคน อันนี้บ่าวภูใส่ผ้าพยนต์ไทยนะครับเนาะอ่านาสีบติดใบหนาคนอื่นนะครับเนาะ นะครับ อ่านาสิบ่เป็นหยังหรอกนะครับเนาะเพราะว่านาสิบ่ติดใบหนาหรอกเพราะว่า บ่าวภูใส่ผ้าพยนต์ไทยนะครับ อ๋อ สุดยอดเลย ครั้งแรกในชีวิตนะครับ อันนี้ครั้งแรกในชีวิตของบ่าวภูด้วยนะครับอ๋อ สุดยอดเลย อันนี้ภาพบรรยากาศภายในรถนะ